บอดี้การ์ดเซ่อซ่ากับคุณหนูสุดแสบ ตอนที่ 7 จูบ ด้านไปเฟิง นี่เจ้างั่งถูหลังให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ฉันเอ็ด คนที่เอาแต่ปลายนิ้วแตะๆ เมื่อไหร่มันจะสะอาดวะเนี่ย แช่จนตัวจะเปื่อยหมดแล้ว แต่แบบนี้ผมไม่ชินนี่ครับ จะอีกกี่ครั้งมันก็ไม่ชิน ผมไม่ได้สัมผัสตัวผู้หญิงแบบนี้บ่อยๆ ฉันเป็นคนแรกเหรอ คำตอบของเขาทำเอาฉันตื่นเต้น จนต้องหันมาคุยกับคนที่เอานิ้วจิ้มจิ้มฉันแทนการถูหลัง ครับ ผมไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่าผมไม่หล่อ คนตัวสูงย่อตัวลงมานั่งคุยกับฉัน ข้างขอบอ่างอาบน้ำ แต่ตอนนี้ก็หล่อแล้วไง สนใจมิล่ะ ฉันจะแนะนำสาวในบ้านให้ ถ้าไม่ใช่คนของเฮียแกก็จีบได้หมดนั่นแหละ ฉันบอกคนที่ตอนนี้ตั้งแต่หัวจดเท้าถูกเปลี่ยนใหม่หมด ขนาดอลิสยังบอกว่าเขาหล่อเลย คุณควรจะหาให้ตัวเอง พี่ชายของคุณหนูจะได้ไม่เครียด จริงๆ ผมคิดว่า อยากจะเจอมันก็เจอเอง ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับ คนที่พูดเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ตัวเองยังไม่มั่นใจ ทั้งชาติก็หาเมียไม่ได้หรอกแบบนี้ ให้มันมั่นใจในตัวเองหน่อย ตอนนี้แกหล่อแล้ว สาวๆมองกันเป็นแถว หล่อขนาดนี้เลือกจะจิ้มใครก็ได้ เขาไม่ปฏิเสธหรอก แกเนี่ยมันกากจริงๆ คนเราเสน่ห์มันอยู่ที่ความมั่นใจรู้ไหม เฮ้ย แกเนี่ยนะ ถ้าแกทำหน้าจริงจังบ่อยๆ มันจะหล่อกว่านี้ ที่จริงแล้ว แกก็แค่ใช้ชีวิตแบบผู้แพ้มาตลอด ถ้าได้เป็นผู้ชนะบ้าง แกก็จะไม่เป็นเจ้างั่งแบบนี้เลย คุณหนูครับ ผมว่าผมควรออกจากห้อง ผมรู้สึกว่าฟองสบู่มันเริ่มน้อยแล้ว เขินฉันเหรอ แกเป็นผู้ชายยังไง ฉันเป็นผู้หญิง ฉันยังไม่อายเลย ฉันดึงแขนคนที่ทำท่าจะลุกขึ้น ก่อนจะฉีกยิ้มเพื่อแหย่คนที่มองฉันด้วยหน้าแดงๆ อย่าแกล้งได้ไหมครับ รู้ไหมครับ ว่าผมอยู่ใกล้คุณหนู ผมทำตัวลำบากแค่ไหน คุณทำผมใจเต้นแรงบ่อยๆ ผมจะไม่อยู่ให้คุณหนูแกล้งแล้ว อาบเสร็จแล้วเรียกนะครับ เจ้างั่งแกะมือของฉันออก แล้วเดินออกนอกห้องน้ำไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้านี่ขัดคำสั่งของฉัน แต่ทำไมฉันกลับรู้สึกดี และพอใจกันนะ ฉันเนี่ยมันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ที่พอใจเพราะเจ้างั่งรู้จักปฏิเสธฉันบ้าง หลังจากอาบน้ำเสร็จ เจ้างั่งเซอร์ซ่าก็เอาชุดมาให้ฉันเปลี่ยน ทำไมไม่รู้จักเช็ดผมก่อน แบบนี้ชุดฉันก็เปียกสิ ทำไมแกมาถึงได้ซื่อบื้อแบบนี้นะ ด่าไม่ออกเพราะเขา จ้องตาฉันอยู่หรือเปล่า มือที่เลื่อนขึ้นมาเช็ดผมให้ฉัน มือที่ขยี้หัวของฉันด้วยผ้าขนหนู ถ้าเป็นคนอื่นทำแบบนี้ อาจจะถูกฉันเอามีดเสียบไปแล้ว แต่ไอ้งังนี่มันเช็ดผมเป็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมองหน้าฉันทำไม ไม่ทำตาขวางแบบนี้ น่ารัก คุณหนูอาจจะโกรธที่ผมพูดแบบนี้ แต่ผมแค่อยากจะบอกไว้เผื่อคุณหนูไม่รู้ว่าตัวเองน่ารักแค่ไหน <laughs> ผู้ชายที่ได้เป็นแฟนของคุณหนูต้องโชคดีมากแน่ๆ คนที่พูด พูดออกมาเซ่อๆตามภาษา แต่ทำไมหัวใจของฉันมันกลับเต้นแรง มันเต้นแรงเพราะถูกเจ้างังนี่ชมเหรอ อลิสกับจีจี้ ก็ชมฉันบ่อยๆ แต่ไม่เห็นจะรู้สึกแบบนี้เลย นี่แกคิดว่าฉันน่ารักเหรอ ผมไม่ได้ชมเพราะว่าผมเป็นเบ๊แต่ผมชมเพราะตอนนี้คุณหนูทำตัวน่ารัก นั่งลงเถอะครับ ผมจะใส่ถุงเท้าให้ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าผู้ชายส่วนใหญ่ <laughs> มองผู้หญิงน่ารักยังไง แต่สำหรับผมเวลาคุณหนูไม่ฉุนเฉียว คุณหนูน่ารักมาก คนที่ใส่ถุงเท้า ใส่ไป พูดไป ไม่ฉุนเฉียวงั้นเหรอ แต่ถ้าฉันหงุดหงิด คนในบ้านจะสนใจฉันนี่ ป๊ามาจะคอยเอาใจ เฮียเฮียก็จะสนใจ ฉันพูดพลางมองคนที่ใส่ถุงเท้า รอบนี้ใส่ไม่ผิดคู่แฮะ งั้นต่อไปไม่หงุดหงิดได้ไหมครับ ผมจะสนใจเอง คนที่ใส่ถุงเท้าให้ฉันเสร็จ ช้อนสายตาขึ้นมามอง แล้วส่งยิ้มให้ฉัน ใครอยากจะไปให้แกสนใจกันเล่า ฉันตั้งใจจะตะคอกนะ แต่จู่ๆเสียงมันก็อ่อนลงมาเอง ไม่ได้อยากให้แกสนใจซะหน่อย แต่แกพูดออกมาแล้วนะ ไม่สนใจฉัน แกตายแน่ๆ อยากทำอะไรต่อไหมครับ ผมคิดว่าผมควรจะไปหัดขับรถ <laughs> ให้คนเป็นเจ้านายขับ มันคงไม่ดี อาจจะต้องไปหาที่เรียน ถ้าผมจะขอเวลาว่างสัก3 ชั่วโมงต่อวัน หลังไป The Heaven ได้ไหมครับ อยู่ที่นี่ผมคงต้องรบกวนคุณหนูไปก่อน ผมจะพยายามทำให้ดี พอคุ้มเงินเดือน ทำอะไรไม่ได้แบบนี้ ผมรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าจ้าง คนที่นั่งเกาะขาฉันอยู่ เกาหัวแกกๆ3 ชั่วโมงเลยเหรอ มากไปหรือเปล่า ฉันไม่ต้องตอบอะไร เพราะมันเหมือนกับแกขอเวลา3 ชั่วโมง ไปอู้งาน แกยังกล้ามาขออีกงั้นเหรอ แกต้องไปเรียนทำไม ถ้าแกกราบกรานฉัน ฉันจะสอนให้ก็ได้ ไปเถอะ ฉันอยากเที่ยวแล้ว เราจะออกไปตะเวนยามราตรีกัน ด้านชิน คือแบบว่า ตอนนี้เจ้านายของผมนั้นเต้นสะบัดอย่างกับไม่กลัวเอวจะเคล็ด แล้วตัวผมนั่นเหรอ ต้องมายืนเป็นเสาให้คนเป็นเจ้านายของผมลูดในตอนนี้ ไม่ใช่ว่าผมไม่สนุกนะ แต่ผมเต้นไม่เป็น ทำไมแกไม่เต้น เสียงยืดยาวของคนที่มีอาการมึนจากฤทธิ์แอลกอฮอล์เอ่ยถามผม ก็ผมเต้นไม่เป็นนี่ครับ ให้ดื่มเป็นเพื่อนพอได้ แต่เรื่องเต้นนี่แบบว่า เสียงที่ดังมันทำให้เราต้องพูดกันใกล้กว่าที่เคยเป็น หอมจังเลย แม้นี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เราใกล้กันแบบนี้ แต่ กากจริงเจ้างัง เลิกพูดคำว่าทำไม่ได้ ได้ละ คนเป็นเจ้านายเริ่มจับมือของผมแล้วโยกย้ายไปตามจังหวะเพลง จนผมต้องโยกย้ายไปตามคนตัวเล็กช้าๆ ผมอายนี่ครับ เห็นนมฉันยังไม่เห็นอายขนาดนี้เลย คุณหนูชูมือที่จับมือของผมขึ้น แล้วหมุนตัวช้าๆ หมุนไปเซไป ไหวไหมเนี่ย ผมไม่เคยมองนะ ผมหลับตาตลอดเลย ผมน่ะกลัวมอง แล้วคุณหนูจะควักลูกตาครับ ผมกระตุกแขนเบาๆ เพราะกลัวเธอจะไปชนกับคนข้างหลัง แต่ดูเหมือนมันจะทำให้เธอเสียหลัก แล้วชนเข้ากับอกของผม ชิบหายละ โดนด่าแน่ๆเลย แต่มันผิดคาด เธอไม่ได้ด่าผม แต่กลับเต้นต่ออย่างสนุกสนาน โดยที่หลังของเธอยังแนบกับอกผมอยู่แบบนั้น เหมือนตอนนี้เธอแค่กำลังจะหาที่พึ่งพิง <laughs> สนุกจังเลย สนุกที่ได้เป็นแค่อาเฟิง ไม่ใช่ไปเฟิง ปกติฉันไปเที่ยวทีไรนะ ไม่มีใครกล้าเต้นใกล้เลย ยังกับเป็นตัวเชื้อโรค เดินไปที่ไหน คนก็แหวกทางให้ตลอด เพราะคุณหนูน่ากลัวต่างหาก ผมประคองร่างที่เต้นไปเซไปเอาไว้ไม่ให้ล้ม เจ้างั่ง มันต้องจับที่เอวสิ แกเป็นคนเพศหย่อยที่โง่เง่า แต่ฉันชอบแกนะ แกทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสำคัญนะ มือของผมที่หิ้วเข้าใต้แขน ถูกจับให้เลื่อนมาที่เอว แล้วคนที่ถูกจับเอวก็หันมาหาผม อยากเห็นหน้าคุณหนูจัง ที่นี่มันมืดเกินกว่าที่จะเห็นคนตรงหน้าว่าทำหน้ายังไงอยู่นะ แต่ที่รับรู้ได้ แขนของเธอกำลังคล้องคอของผมอยู่ คุณหนูครับ ที่นี่คนเยอะ แบบนี้คนจะมองคุณไม่ดี ฝึกไว้ ฝึกไว้ ถ้าแกมีแฟน แกก็ต้องทำแบบนี้ แกน่ะ ชอบผู้หญิงแบบไหน ตัวเล็กแบบฉันหรือเปล่า คนตัวเล็กที่คล้องคอของผมอยู่นั้น ถามคำถามที่ไกลตัวผมเหลือเกิน ผมไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆ ผมไม่เคยตั้งสเปคเลย ถ้าผมจะชอบ ก็คงเป็นแบบว่า ตัวเล็กกว่าผมก็ดีนะครับ ผมสั้นหรือผมยาว ผมยาวผมว่าน่ารักนะ ผมสั้นผมก็ไม่เกี่ยง <laughs> แต่ผมไม่ใช่คนที่ผู้หญิงจะสนใจ ขอให้มีคนสนใจเถอะ แล้วคุณหนูล่ะ ชอบแบบไหน ผมปล่อยให้คนเป็นเจ้านายกอดคออยู่แบบนั้น เพราะเพลงที่เราเต้นกันอยู่ตอนนี้มันเป็นเพลงช้าทำให้เราได้คุยกันมากขึ้น ไม่รู้สินะ กับผู้หญิงมันก็ฟินดี แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉันใจเต้นตึกตัก แต่มันทำให้ฉันแค่หายอยากนะ ฉันก็บอกไม่ถูก ช่างมัน เปลี่ยนเรื่องคุย ใครใช้ให้แกมาถามฉันกันเล่า คนขี้หงุดหงิดเริ่มเหวี่ยงใส่ผมอีกแล้ว แต่เนียนกอดแบบนี้ตอนที่ไม่เมาไม่ได้นะเนี่ย ผมได้แต่ขยับตัวไปตามจังหวะเพลงช้าๆ จนจบเพลง คนเป็นเจ้านายดูเหมือนจะสนุกพอแล้ว จึงร้องกลับรีสอร์ท เมื่อถึงเวลาจะกลับ ผมถึงได้รู้ว่าชีวิตเรามีปัญหาแล้ว เจ้านายของผมเมา ใครจะเป็นคนขับรถ โธ่ เริ่มสมเพชในความกากของตัวเองแล้วสิ ผมจำต้องแบกเจ้านายที่จู่ๆก็ปิดสวิตช์ตัวเองขึ้นมาขึ้นหลัง แล้วเดินออกไปเรียกแท็กซี่อย่างยากลำบาก หลังกลับมาถึงที่พัก ผมก็พาคนเป็นเจ้านาย วางลงบนเตียงนอนเบาๆ ถ้าเธอตื่นขึ้นมา ผมอาจจะซวยได้ แต่พอวางตากลมโตมันกลับลืมขึ้นมองผม มองทำไม ผมไม่ได้ฉวยโอกาสหรือทำอะไรเธอเลยนะ นอนเถอะครับ ถึงที่พักแล้ว ผมจะนอนที่โซฟา ชิน ฉันจะ ครับ คุณว่ายังไง ผมรอฟังสิ่งที่เธอจะพูดด้วยความสงสัย ฉันจะ คุณหนูรีบเอามือปิดปาก แล้วผลักผมออก ก่อนจะรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำ ผมเลยต้องวิ่งเพื่อไปลูบหลังให้เธอ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ทัน เจ้านายผมนอนจมกองอ้วกไปเสียแล้ว โธ่ถัง เลยต้องเป็นผมที่ต้องดูแลสินะ เฮ้อค่าจ้าง300,000 ทำงาน3 ล้านจริงๆ ผมเดินไปเปิดน้ำใส่อ่าง แล้วจัดการเอาชุดที่เลอะอ้วกของคนเป็นเจ้านายออก ก่อนจะอุ้มเธอลงไปแช่น้ำเพื่อให้เธอได้ส่างบ้าง เอาอีกแล้ว ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้อีกแล้ว รู้ไหมครับ ว่ามันทำให้ผมหื่นได้เหมือนกันนะ บอกเลย มองทีไร ชินก็ไม่ชินสักที ปัญหาของผมมาแล้ว ผมจะถอดบาร์ให้เธอยังไง อาบมาทั้งชุดชั้นในแบบนี้เลย ก็แล้วกัน จะได้ไม่เขินมากด้วย คุณหนูนี่มันยังไงกันนะ ผมเคยบอกคุณหนูแล้วว่าผมเป็นผู้ชาย แต่ต้องมาถูตัวให้คุณหนูแทบทุกวันเลย ผมจะใจแตกเอานะ ผมลูบไล้ร่างกายที่นั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำนิ่ง ไม่พูดอะไร ทำไมผมถึงมีเจ้านายเหมือนมีลูกเลยล่ะ ขี้บ่นเป็นผู้หญิงเลยนะแกเนี่ย แต่ขอบใจนะ สงสัยวันนี้ จะสนุกไปหน่อย คำขอบคุณแรกจากคนที่เอาใจยากที่สุด <laughs> น่ารักจังเลย ไม่เมาผมจะได้ยินคำนี้ไหมครับ ชาติหน้าแกก็ไม่ได้ยิน แกยังไม่ได้อาบน้ำนี่ ลงมาอาบเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ คนที่พูดหันมามองหน้าผม แล้วทำไม ผมต้องไปอาบกับคุณหนูด้วยเล่า จะมาแอบดูน้องชายผมไม่ได้นะ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวโดนตีแน่ๆเลย ไม่ดีกว่าครับผมเกรงใจ ฉันบอกให้แกลงมา คนเป็นเจ้านายกระชากคอของผมลงมาในอ่างอาบน้ำทั้งชุดที่ใส่ เอาอีกแล้ว ครั้งที่สองแล้วนะครับ คุณหนู ผมต้องชะงักคำพูด เพราะคนที่ลากผมลงมานั้นทำท่าจะร้องไห้ เป็นอะไรอะทำไมจู่ๆก็ร้องไห้ ฉัน ชอบอลิสนะ เธอทำให้ฉันไม่เหงา เธอทำให้ฉันไม่รู้สึกขาด แต่ทำไมป๊ากับม้าไม่เข้าใจ ป๊าเหมือนฉัน ป๊าไม่รักฉันแล้วใช่ไหมอะ เจ้านายผมปล่อยโฮออกมาลูกใหญ่ ที่แท้ก็เด็กติดพ่อ ติดพี่ โอ้ย น่าเอ็นดู เธอแค่แสดงออกแปลกไปหน่อย จริงๆแล้วข้างในเธออาจจะเป็นคนน่ารัก ผมจะทำยังไงดี ผมปลอบคนไม่เก่งซะด้วยสิ ผมดึงคนเป็นเจ้านายเข้ามากอดเอาไว้เงียบๆ แบบที่ชอบทำกับน้องสาว แต่ดูเหมือนมันจะทำให้เธอร้องไห้หนักขึ้นอีก ผมเลยต้องลูบผมเธอเบาๆไปด้วย เพื่อเป็นการปลอบ ผมไม่กล้าที่จะพูดอะไร เพราะกลัวว่าพูดไปแล้วจะทำให้เธอรู้สึกแย่กว่าเดิม ช่างงัง แก กะลูบหัวฉันเหรอ เสียงสะอื้นเบาๆของคนในอ้อมกอดมันทำเอาผมต้องหันมอง ดีขึ้นไหมครับ ผมพูดมากก็จริง แต่ผมไม่กล้าปลอบ ผมกลัวพูดอะไรที่มันจะทำให้คุณหนูแย่ลง ผมมองตากลมโตที่ตอนนี้เอ่อล้นไปด้วยน้ำตา มองแบบนี้เธอน่ารักสุดๆไปเลย ดูไร้พิษภัย น่ารักจน แกมันก็แค่เจ้างัง เพียงสิ้นเสียงดวงตากลมโตก็ดึงผมไปประทับริมฝีปาก เหมือนกับตอนนี้เรามีใจตรงกัน โอ้ จูบแรกของผม คนเป็นเจ้านายปีนขึ้นมานั่งบนตัก แล้วประทับริมฝีปากลงมาอีกครั้ง ริมฝีปากอวบอิ่มที่บดลงมาลงบนปากของผมรสหวานที่ขยับช้าๆ มันทำเอาผมใจเต้นรัว เธอทำผมใจเต้นแรงกี่ครั้งแล้วนะ ในเวลาแค่ไม่นานเนี่ย ผมเผลอเอามือกอดเอวของเธอเอาไว้ แล้วเรียนรู้จูบที่เธอกำลังหยิบยื่น ผมขยับปากตามช้าๆ กลิ่นลมหายใจที่ผสมผสานกับกลิ่นแอลกอฮอล์มันช่างกระตุ้นเลือดลมในร่างกายดีจริงๆเลย เราจูบกันอยู่ในน้ำแบบนั้นนานมาก นานพอที่จะทำให้น้ำในอ่างจากที่อุ่น เริ่มเย็น ผมรู้สึกดีจังเลย ผมบอกกับคนตรงหน้าที่ตอนนี้ตาหวานเยิ้มเลย ชิน ฉันมีอารมณ์นะ ไอ้จอนของแก มันกำลังดันฉันอยู่ เสียงกระเส่าของคนที่อยู่ในอ้อมกอด มันทำให้ผมใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มือเล็กๆของคนเป็นเจ้านายกำลังแกะกระดุมเสื้อของผมออก แล้วไล่ริมฝีปากไปทั่วแผงอกเลย อู้ มันรู้สึกดีแท้ เจ้าหนูยักษ์ในกางเกงของผม มันตื่นเต้นจนผงกหัวแล้ว ถ้าหายเมา คุณจะไม่ฆ่าผมใช่ไหมครับ คุณหนูจะไม่รู้สึกเสียใจใช่ไหม คำถามกันตายของผมทำให้ริมฝีปากเล็กๆ หยุดทำงานทันที สายตาที่มองผมมันเริ่มเปลี่ยนไป ฉันกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย สงสัยจะเมาจริงๆ คนตัวเล็กที่ลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำแล้วทิ้งผมเอาไว้ในห้องน้ำแบบนั้น ฮะ อะไร แค่นี้เหรอ แต่ผมก็มีอารมณ์ไง ปากหนอปาก ตามใจปาก ลำบากมือ สงสัยงานนี้ สงสัยผมคงต้องทำร้ายน้องชายตัวเองแล้วล่ะ จะได้ไม่ไปหื่นใส่เธออีก พอนึกถึงจูบเมื่อกี้แล้ว ก็อดจะเอามือมาสัมผัสที่ริมฝีปากไม่ได้ หัวใจของผมยังเต้นรัวอยู่เลย ชอบจังเลย แต่ชาตินี้คงไม่ได้จูบเธออีกแล้วล่ะ ก็ที่เธอทำเพราะเมานี่นา อีกด้าน ค่ะ ตอนนี้คุณหนูไม่อยู่ไปเที่ยวที่ไทยค่ะ ไร้การป้องกัน ถ้าได้เรื่องพิกัดแล้วจะแจ้งไปนะคะ เสียงจากหญิงสาวดังขึ้นในความมืด เหมือนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับใคร ตอนนี้คุณหนูรักฉันที่สุด ถ้าให้เวลาฉันอีกนิด ฉันคิดว่าฉันจะใช้เรือนร่างของฉันควบคุมคุณหนูได้ ต้องวางแล้วนะคะ เดี๋ยวถูกจับได้ หญิงสาวรีบวางโทรศัพท์ เพราะกลัวว่าใครจะมาเห็นเข้า แต่ภาพของเธอกลับไม่พ้นสายตาของคนที่เห็นทุกที่ทุกส่วนของบ้าน ผ่านกล้องที่แอบติดไว้ รอบตัวบ้านของโทล่า ท่านโทล่าเจ้าค่ะ นั่นอลิสหรือเปล่าคะ เธอคุยโทรศัพท์อยู่กับใคร หญิงสาวในชุดเมดเอ่ยถามขึ้น ไม่รู้สิ มันแปลกๆ จับตาดูต่อไปก็แล้วกัน การหันซ้ายหันขวาแบบนั้น แสดงว่าไม่อยากให้ใครเห็นสินะ แบบนี้คงไม่ใช่เรื่องดีหรอกมั้ง ว่าแต่เราเถอะ ท่านใครของเธอส่งมางั้นเหรอ รู้ไหมว่าการใส่ชุดเมดมาแบบนี้ มันทำให้ฉันอยากจะ วันนี้ เรามาเล่นกุญแจมือกันดีกว่า โทล่าหยิบกุญแจมือในลิ้นชักของโต๊ะทำงานแล้วเดินไปหาหญิงสาวในชุดเมดที่พี่ชายส่งมาให้ก่อนจะลากมาที่หน้าบ้าน เราจะเล่นกันหน้าบ้านเลยเหรอคะ ใช่ค่ะต้องเรียกว่านายท่านสิคะถึงจะถูก นายท่านเมียว เมดสาวทำตามที่โทล่าบอกก่อนจะแกรกแขนทั้งสองข้างของเมดโดนล็อกติดกับประตูบ้านโดยที่คนที่ล็อกนั้นยืนมองอย่างพอใจ ขอโทษทีนะฉันไม่ได้รสนิยมเดียวกับไอ้หมอบ้ากามนั่นแล้วฉันชอบแมวนะแต่ฉันไม่ได้ชอบเธอ พอพูดจบโทล่าก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วตรงไปที่คอมพิวเตอร์ของตัวเองทันทีเขาจัดการแฮ็กระบบของสมาร์ททีวีของบ้านคุณหมอแล้วส่งภาพหญิงสาวที่พี่ชายของเขาส่งไปพร้อมกับแคปชั่นว่า ของใครมาเก็บด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป เฮ้ยทำไมคนครอบครัวนี้มันถึงได้น่าปวดหัวแท้เนาะ คุณผู้ฟังคิดเหมือนกันไหมคะ แอดคิดว่าเอามาอ่านครบทุกคนมันจะต้องวุ่นวายแน่ๆ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้แอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ